เนาะ
อืม
อ่าโถมาสู้ให้พี่น้องเบิ่งดูค่ะ
เขาเป็นแฟด เป็นแฟด
ให้สู้ให้พี่น้องเบิ่งดู ปอ สองดอกก็พอป่นเนาะ เถอะ ค่ะอะไรสปินบ่ได้เก็บพี่น้องสปินเป็นเป็นตะกล้อง ให้ใบหม่อนเก็บผู้เดียว
เด่น
ดึงกันเลยลูก นั่นแหละ เอามันบ่ขาดบ่เมื่อกี้นี่ ซับก่อนซับก่อน สบายดีพี่น้องบัสกุสุกคน มาพบกับเฮาคือกับพี่น้องกับสองสไตล์สาวปิ่น วันนี้สาวปิ่นสิพาพี่น้องไปเลาะป่าเลยพี่น้องเลาะป่าเลาะห้วยหาเห็ดปวกคือเก่าพี่น้อง ไปลุ่นไปส้มมันกันเลยพี่น้องว่าเฮาสิมานบ่ไปกับใบหม่อนพี่น้องเลย ใบหม่อนถือเสียมกับกระตา
สบายดีป่าลุง
อืม มันมานำกันเลยมื้อนี้พี่น้องไปลุ่นไปส้มกันเลยใบหม่อนไปบ่พลาดแน่นอน ไปกันเลยใบหม่อน ใบหม่อนเห็ดยังนะ
เห็นเฮ็ดแล้วไม่กระดอกใหญ่
ปาดพี่น้องพี่น้องพี่น้องใบหม่อนเห็นเห็ดแล้วปาดติงโตพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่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 งน้ำกันพี่น้องหุ่นปาดโถ อ่าแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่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 พี่น้อง
มีแต่ดอกใหญ่
ปลาเห็ดปวกหมูนี่คือมาหมูคือมาดอกใหญ่แท้ใบหม่อน ปลาใบหม่อนมันอีหลีพี่น้อง ตัวพี่น้อง ขุดเลยใบหม่อน
พูดได้เลย
อืมดินมันอยากแน่นพี่น้องมันอยู่ในเหงาไผ่เนาะ พอแล้วพอแล้ว
อุ้ยปวก
เอาลงเอาลงมาเกาปวง ปลาโถ สมาดอกงามแท้ดอกใหญ่ดิ มันอยู่ในเหี่ยวไผ่มันอยู่ในอันเหงาไผ่มันแหละอัน
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่มันแหละอัน
โอ้ย
ปอคืออ้วนแท้นะ
ตีน อ้วนติดทั้งเทิง
อ้วนเลยพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ตั้งเทิงว่า คือคนเก็บอีดีพี่น้อง ป้าเถอะ ไม่มัน มันมันมันอยู่ในอันนี้
อยู่ในนี้มันก็เลยเนี่ยนะ
ไปแล้ว อ่าเถอะ
ต้องอีกเนาะ
ขากอะไรพี่น้อง ขากขนาดเลย ดอกใหญ่อีดี ขากใหม่เนาะ
ไม่ได้ได้เลย ไม่ได้ได้เลย
ยังแน่นอยู่ ปาด ดอกใหญ่ใหญ่ อ่า นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องแม่นบ่ได้นะอ๋อโธ่ อุ้ย อ่าเถอะ คักคักคัก เชียงใบหม่อนหายใจ เมื่อย มันแดด งามเนาะ อืมดอกใหญ่ๆอ้วนๆ มันน่าเชื่อพี่น้องเฮ็ดหมองนี่ออกซองเถื่อ ตอนนั้นเขาก็ได้เนาะใบหม่อนเนาะ
อืม
อ่าตัวมาสู้พี่น้องเบิ่งดูฮะ
เอาเป็นแฟด เป็นแฟด
ให้ช่วยพี่น้องเบิ่งดู ปอ สองดอกก็พอป่นเนาะ ตา ขากอะไรสปินบ่ได้เก็บพี่น้องสปินเป็นเป็นตะกล้อง ให้ใบหม่อนเก็บผู้เดียว
เด่น
ดึงกันเลยลูก นั่นแหละ เอามันบ่ขาดบ่เมื่อกี้นี่ ซับก่อนซับก่อน อืม ตอนแรกใบหม่อนจากเมื่ออะไรได้นี่นะ
ไม่
เป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ย หักออกไปมันให้มันเกิดอีก เอฟ ซี บอก เอฟ ซี ว่าปีหน้ามันจึงสิเกิดอีกแล้วสั่น เฮาบ่เอาเบิดเด้ มีเสือมันอยู่ อืม ม่วนขนาดเลย อืมหักออก อืม ขุดรถตัวนั้นนะ
เบิดเลยบ่
อืมเวลาขุดตัวนั้น เอา อ้ายหากไผ่ หากไผ่เนาะ
อืม
พอละพอละ
มาบีเอา
ไม่หมด เอาพี่เอาพี่กันเอาพี่กัน หักออก มันเหนียวมันเป็นหากไผ่
เฮ็ดจำนี่แข็ง
ปอกแป๊กปอกแป๊กบ่มันพลอยปะ
มันแข็ง มันก็
งามเนาะ ยังดอกหนึ่งเลยค่ะ
สอง
นี่ได้ในหลุมนี่ นี่นะนี่ ดอกนั่นนะพี่น้องเห็นบ่โอ้อ่าดอก หมดเด้อหมดเด้อ
เนี่ย
เฮ้อค่ะค่ะ สีใบมัน
ไปหาผู้
ทางพุ่นบ่ นี่พี่น้องนี่อ่าตัวกำลัง พวกนี้กำลังผุนขึ้นมาจากดินพี่น้อง
อะไรปะ
เอาเลยกูเลยกูเลย อืม อืม พี่คุท่านี้นั่นนี่ อืมพอละบัดนี้ เดี๋ยวไม่เอา <laughs> ดอกใหญ่เนาะ อุ้ย เฮาก็โชคดีนี่ โอ้ยดอกนะ โอ้ยเห็ดปุดอยู่ แบบเดียวกับคนเก็บเลยพี่น้อง <laughs> ว่าหยอกใบมอน <laughs> มากับใบหม่อนยำได้นี่มานยำนั่นพี่น้องเลย น้องใบหม่อนเนาะ นี่ดอกนี่แพ่แหวะอยู่ อู้ ผู้อยู่ในก็มีสองดอกเฮ็ดจังไดใบหม่อน อ่าให้ก็เกิดให้จะได้เสียได้
มันก็เกิด
อยู่ในก็ดอก
มา
ได้บ่ใบหม่อน
ซับออกอีกก่อน
บ่ได้บ่ มันตีกับไหมเนาะ
อืม ตั้งว่าจะเกิดอะไรเนาะ
เกิดใส่กับเหงาไหมเลย
นั่นแหละ
อุ้ยงามอีหลี นี่ดอกใหญ่ๆของเฮาเลยพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปที่เปิ่งใกล้ๆเลย นี่พี่น้องป้าดอกนี้นะ ได้สมีเบิร์ดได้เนาะใบหม่อนเนาะ
ไม่ต่อ
อ๋อโธ่ คักแท้นะ พอแล้วใบหม่อนดึงมา โอ้ย งามขนาดเลย นี่พี่น้องสามดอกบักใหญ่ สี่เนาะ สี่ดอก อ่าพอแล้วใบมันพอแล้ว อืม จะมางามแท้
น่ะนี่อุ้ยน่ะนี่
ใช่
น่ะนี่อุ้ย
เออ อู้ลายอีดี
บ่เห็น
นี่ใบหม่อนนี่นี่
ยังมีหน่อยเนาะ
เออเฮาบ่เห็นมันแหมเออนั่นแหละนั่นแหละปาไว้ก่อนเอาตัวหน่อยก่อน อืม มาแรงอยู่แล้วนี่ เอ้ย ป้าดอกนั้นนะไปหมอน ได้อยู่นะ ดึงได้อยู่ป้าเถอะ ดอกใหญ่ๆนี่เด้สองดอก
สนุกบ่
แม่น
เดี๋ยวโอเค
นี่เด้นี่เด้
เออ สาม
อืมดอกนี้น้อย หักออกเด้อปลายมันเออบ่ต้องหักมันรุดแล้ว
มันบ่มี
รุดแล้ว เอ้า
อุ้ย ไม่ใช่เลย
นี่เด้ ดอกงามเลยเอ้ารุด
เบิดเลยบ่
นี่พี่น้อง เป็นลายเติบพี่น้องเอ้ยมันหักกะออก มืออื่นคือสิลายกว่านี้พี่น้องหมูนี่นะเพราะมันหักกะแตกขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสปินนะพี่น้องเด้อ สบายดีบายมอน
สบายดีป่าลุง